สบายดี มื้อนี้ทีมงานเฮียขาวรถตู้ขนส่งไทยลาวได้มาส่งเครื่องส่งของให้บ้าน ดงหงคำ เมืองชนบุรี แขวงสะหวันนะเขตเนาะพี่น้องเนาะ
อ่าสบายดีสบายดีพี่น้องมื้อนี้ทีมงานเฮียขาวรถตู้ขนส่งไทยลาวเนาะก็ได้เดินทางมาฮอดบ้านนาพองติ๋วเนาะแม่เนาะโดยเมืองสองคอนเนาะพี่น้องเนาะก็ได้มาส่งเครื่องส่งของพี่น้องเพิ่นทางบ้านนาพองติ๋วเมืองสองคอนเนาะเพิ่นก็ได้รับเครื่องรับของเป็นที่เรียบร้อยเนาะเครื่องเพิ่นมีลังสิบสามลังถุงยางสีฟ้าอันหนึงแล้วก็รถถีบเนาะรวมเบิดทั้งหมดสิบห้าอย่างเนาะ
รับถึงที่ส่งฮอดบ้านได้เด้อพี่น้องเด้อ มีสามอย่าง สบายดีเอื้อย โดย
สบายดีสบายดีมื้อนี้ทีมงานเฮียขาวรถตู้ขนส่งไทยลาวเนาะก็ได้มาส่งเครื่องส่งของเนาะให้พี่น้องทางบ้านหนองสโนเมืองเพ็งเนาะแม่นเนาะเพิ่นก็เลยมารับเอาเครื่องเอาของเนาะผู้ใดฝากมาให้นี่พ่อพอเอาลูกสาวเพิ่นทำงานอยู่กรุงเทพกรุงไทยเนาะสองอย่างเนาะเป็นแก๊ส
สบายดีสบายดี มื้อนี้ทีมงานเฮียขาวรถตู้ขนส่งไทยลาวได้มาส่งเครื่องส่งของให้บ้านโพนค้อ เมืองจำพร แขวงสะหวันนะเขตเนาะพี่น้องเนาะ มาส่งฮอดบ้านฮอดเรือนได้เด้อพี่น้องเด้อ
ดีพี่น้องมื้อนี้ทีมงานเฮียขาวรถตู้ขนส่งไทยลาวเนาะก็ได้มาส่งเครื่องส่งของพี่น้องทางบ้านนาบ่อเมืองไชภูทอกแขวงสะหวันนะเขตเนาะแม่เนาะได้รับเป็นที่เรียบร้อยเนาะเครื่องของครบเนาะเครื่องของบ่มีตกเหียเสียหายเนาะแม่เนาะบ่เป็นหยังเนาะโดยโดยโดยขอบมกขอบใจเด้อโดยโดยที่
สบายดีสบายดี มื้อนี้ทีมงานเฮียขาวรถตู้ขนส่งไทยลาวได้มาส่งเครื่องส่งของให้บ้านอาฮอ เมืองชนบุรี แขวงสะหวันนะเขตเนาะพี่น้องเนาะ ส่งฮอดบ้านฮอดเรือนได้เด้อ สวัสดีอ้าย
สบายดีสบายดีพี่น้องมื้อนี้ทีมงานเฮียขาวรถตู้ขนส่งไทยลาวเนาะก็ได้เดินทางมาบ้านหนองผือมนเนาะเมืองสองคอนก็ได้รับเครื่องรับของแหน่เนาะอ้ายเนาะ
เค
โดยผู้ใดนี่ฝากมาให้
น้องอยู่กรุงเทพ
เอาน้องเพิ่นอยู่กรุงเทพเนาะฝากเครื่องฝากของมาให้เนาะรวมทั้งหมดมีหกอย่างเนาะสบายดีสบายดีพี่น้องวันนี้ทีมงานเฮียขาวรถตู้ขนส่งไทยลาวเนาะก็ได้มาส่งเครื่องส่งของให้พี่น้องทางบ้านซังเนาะเมืองไกรสอนแขวงสะหวันนะเขตเครื่องของเพิ่นก็ฝากมาสามอย่างเนาะเป็นทีวี
ฝาปิดปากก็บ่แตก
ทีวีเนาะแล้วก็ถุงลายเป็นแก๊สเป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะเรื่องขนส่งลาวไทยต้องไว้ใจเฮียขาวเด้อ